สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 507 กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า 507 นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผมแอด174นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับพี่ๆสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับคือหมายเลขที่26นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผม หลังจากที่จดเป็นหมายเลขแล้วนะครับพี่ๆก็อย่าลืมนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับพี่ๆตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้พี่ๆภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับพี่ๆก็จะเป็นนะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี2466นะครับองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมรุ่นแรกหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับหมายเลขที่1นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม800บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมพระทุกองค์นะครับมีรูปภาพเพิ่มเติม ให้รับชมนะครับผมแล้วก็สวยนะครับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับพระสมเด็จนะครับผมบางขุนพรหมนะครับพี่ๆนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับผมเนื้อผงวัดใหม่อมตรสนะครับ กรุบางขุนพรหมนะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกับการประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่2องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา800 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมกรุนะครับบางขุนพรหมนะครับผมพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม800 บาทนะครับผม800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่3นะครับอันนี้จะเป็นเจ้าสัวนะครับพี่ๆเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมนะครับผม หลวงพ่อเกษมเขียนว่าโกปี2535นะครับพี่ๆเป็นเจ้าสัวนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650นะครับพี่ๆสำหรับเจ้าสัวรายการที่3นี้นะครับผม650 บาทนะครับผมเจ้าสัวองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ ปี2535นะครับผมนี่นะครับ รูปภาพมีให้รับชมนะครับผมลองติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูกันได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อแดงนะครับผมหมายเลข4นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม500 บาทนะครับสำหรับเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับผมหมายเลขที่4นะครับ นี่นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปี2530นะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบรรณอิฐนะครับผมหมายเลขที่4แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้เลยนะครับ นี่นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับ ถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับผม เหรียญกลมจิกโกนะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมปี2506นะครับพี่ๆพร้อมกล่องแบบนี้นะครับเหรียญนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5ใน EP นี้นะครับผมรายการนี้เปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ600 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญกลมจิกโกนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆองค์นี้มีรอยจานมือแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญกลมจิโกนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ วัดดอนยายหอมนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับปี 2506 นะครับพี่ๆเป็น เหรียญพ่อเงินนะครับพี่ๆวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับรูปภาพมีให้รับชมนะครับผมหมายเลขที่ 5 นี้แล้วนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับถัดมาครับผมหมายเลข6นะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับวัดละหารไร่นะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับใต้ฐานจะเป็น พระนาคปลกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่6แล้วนะครับ450นะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่7นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับขุนแผนนะครับพี่ๆนี่นะครับขุนแผนรายการนี้นะครับผม400 บาทนะครับผมหมายเลขที่7นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมลองดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับนะครับผมขุนแผนนะครับรายการที่7แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับผม400 บาทนะครับถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับหรือว่าพระอุปชาอีนั่นเองนะครับผมนี่นะครับปี 2473นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้เลยนะครับผม500 บาทนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพนะครับ มีให้รับชมทุกรายการนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่ออีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่8นะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมองค์นี้นะครับ550นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ วัดคงคารามนะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมนี่นะครับ550 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม550 บาทนะครับ ปี2465นะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญพ่อฉุยองค์นี้นะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม หากอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้ครับ พูดคุยกันได้นะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมถูกใจหมายเลขไหนก็สอบถามมาได้นะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่10นะครับปิดตาปูโต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา600 บาทนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่10นี้นะครับ นี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม สำหรับปิดตาเงินล้านนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่10นี้นะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข11นะครับผมรายการนี้ก็เป็นปิดตาเงินล้านเหมือนกันนะครับผมองค์นี้750 บาทนะครับผม750นะครับผมสำหรับปิดตาเงินล้านหมายเลขที่11นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันตรีนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ถ้าได้สนใจก็สอบถามมากันได้ครับ750นะครับผมถัดมาหมายเลข12ครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญกลมนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับปี2537นะครับ เหรียญกลมนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์รุ่นเมตตามหาบารมีนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผม องค์นี้550 บาทนะครับผมหมายเลขที่12นะครับผม550นะครับผม ดูผิวกันชัดๆได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญกลมนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ รุ่นมหาบารมีนะครับผมปี25นะครับ36นะครับ นี่นะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ550นะครับผมเอาเป็นปี2537นะครับผมเมื่อกี้ผมพูด36ไปต้องขออภัยด้วยนะครับถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เดี๋ยวผมจะเอาใบประกาศนียบัตรนะครับผมให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับวัดบางคลานะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับหมายเลขนี้นะครับผมมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆหมายเลขที่13นะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินนะครับผมพร้อมใบประกาศนียบัตรที่ผมได้มาเลยนะครับถ้าใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามมากันได้ครับผมหมายเลข13นี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา900 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผม900 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับผมนี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้ครับ สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับผมเพราะว่าพระทุกองค์นะครับผมก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้ดูได้ชมกันอยู่นี้เลยนะครับผมหากดูแล้วชอบใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข13นะครับ900 บาทเท่านั้นนะครับถัดมาครับผมหมายเลข14ครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมเนื้อทองแดงลงยานะครับองค์นี้500 บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหลวงพ่อรวยไตรมาสนะครับผม59นะครับเนื้อทองแดงลงยานะครับผม500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญสวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผมต่อโค้ดหมายเลข631นะครับผมไตรมาส59นะครับรวยรวยรวยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา650นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผม650 บาทนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยเดิมเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมข้าวหลามตัดนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนี่นะครับดูเนื้อหามวลสารกันได้ครับผมผิวเดิมๆครับ อันนี้ด้านหลังก็จะมีหลังยันแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่15แล้วนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับถัดมาครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับหมายเลข16นะครับองค์นี้400 บาทนะครับผมพระผงของขวัญหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ อันนี้ด้านในเหมือนจะมีเป็นเส้นผมนะครับ แต่อยู่ที่กรอบนะครับพี่ไม่ใช่อยู่ที่ผิวขององค์พระนะครับผม นี่นะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ400 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็น รายการหมายเลขที่16แล้วนะครับถัดมาครับผมหมายเลข17ครับสมเด็จ7ชั้นนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้450นะครับ450นะครับพี่ๆสำหรับ สมเด็จ7ชั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม หมายเลขที่17แล้วนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับนะครับผมพระสมเด็จ7ชั้นนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ 450นะครับถัดมาครับผมเป็นขุนแผนนะครับพี่ๆขุนแผนไก่คู่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับสำหรับนะครับผมพระขุนแผนนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับเป็นไก่คู่อยู่ตรงด้านล่างเลยนะครับผม สวยงดงามครับผมหมายเลข18แล้วนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะครับผม ลงกล้องให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่18แล้วนะครับผม500 บาทนะครับถัดมาครับผมเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับผมองค์นี้450นะครับผมพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมหมายเลขที่19นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมฐานแซมนะครับวัดระฆังฐานแซมนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา450นะครับผมพระสมเด็จองค์นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขที่19แล้วนะครับผม450 บาทนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่20นะครับผมเป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้2นะครับผมเนื้อน่าจะเป็นเนื้อ ใบลานนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ450นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆ ฝั่งตะกรุดตรงนี้นะครับผม450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่แบบนี้นะครับพี่ๆ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันดวงใหญ่นะครับ นี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ450นะครับผมถัดมาครับหมายเลขที่21นะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ500 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่21แล้วนะครับผม นี่นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่21แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถสอบถามมากันได้นะครับถัดมาครับผมเป็นหลวงปู่เผือกนะครับผมหมายเลขที่22แล้วนะครับ สำหรับนะครับผมหลวงปู่เผือกองค์นี้นะครับผม450นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมพระผงปูเผือกนะครับ หมายเลขที่ 12 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ 450 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 23 แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ พระปิดตาข้างกนกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับ750 บาทนะครับผมพิเศษฝังตะกรุด3ดอกนะครับพี่ๆ นี่นะครับท่านใดดูแลชอบใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมกนกข้างนะครับผมหรือว่าข้างกนกนั่นเองนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับ เนื้อปิ้นๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ 23 นะครับผม750นะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับพี่ๆองค์นี้400 บาทนะครับเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ 24 แล้วนะครับผมปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อผงคลุกลักนะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆเป็นหลังแบบนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ถัดมาครับผมหมายเลขที่ 25 ครับรายการนี้จะเป็นนะครับพระพุทธโสธรนะครับผมปี 2509 นะครับเป็นลงยาสีเหลืองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา650นะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญอาร์มนะครับผมพระพุทธโสธรลงยาสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับวัดโสธรวรารามนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพี่ๆนี่นะครับ650นะครับผมรายการนี้นะครับถัดมาครับผมเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับพี่ๆกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับพี่ๆกรุวัดชัยมงคลนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผมสำหรับ พระขุนแผนนะครับผมกระเบื้องเคลือบพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับดูผิวกันชัดๆนะครับผมวันนี้ผมลงกล้อง ให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่ 26 นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมให้ทางช่องของผมนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องนะครับผม รายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับพี่ๆ @174 นะครับ OIPTQ เบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับท่านใดดูแล้วชอบใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่ารายการไหนก็สามารถจดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็พิมพ์มาบอกผมในไลน์หรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ